พื่อนๆเห็นนะหนูอุ้ยไปทำอะไรมาทำไมเก๋จังเลย ใช่รสมากเลยโธ่จะไปทำที่ไหนมาหรออะไรอย่างเงี้ยเออ หนูสวยแน่เชื่อคุณป้า
อย่าจับสิคะลูก อย่าจับอย่าจับ
ถูกต้องค่ะลูกคุณป้าผสมให้หนูนะคะ
ค่ะ
สีม่วงได้ไหมครับลูก
มึงเรียกเด็กไหมกูคนนี้ฝั่งโน้น เรียกซาร่ามา
ไม่มามา
สีม่วงได้ไหมลูกเมื่อกี้น้องเลือกสีม่วงได้ไหมครับ
ซาร่ามาทำลูกค้าร้านนี้หน่อยซาร่า
สวยอ่ะ
ว้าว ว้าวสวยอย่าบอกใครเลยนะ
กลับแล้วกลับแล้ว ซาร่ามาร้านนี้หน่อย
นะ ป้าให้
โอ้ยซาร่ามันไม่อ่านเดินมาเลยงานมันทุ่งโง่เจ้าห้องน้ำ
เออมัน
จ้า
จ๋าว่าไงลูกว่าไงสวยมากเลย
อยู่นิ่งๆจ้ะ อยู่นิ่งๆอยากสวยต้องอดอะไร ใช่
สวยที่สุด